วันนี้นะครับช่องเอ่อ หาเงินของผมนะครับจะมาสอน หลักการ สิบสี่ ข้อ ที่เราต้องเรียนรู้นะครับเพื่อนำบริษัทของเราเนี่ย เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
หาเงินได้แล้ววันนี้หาเงินเยอะเยอะเงินสำคัญที่สุดได้หลักล้านบาทค่อยพัก
ซึ่ง บริษัททั่วไปเนี่ยมันมีทั้งรูปแบบ ตอนแรกเลยเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าทะเบียนพาณิชย์หรือว่านิติบุคคล ทะเบียนการค้าที่จดที่สำนักงานเขตนะครับ ซึ่งอาจจะมีเจ้าของเพียงคนเดียว แต่ว่าอาจจะมีคนที่เป็นเจ้าของอยู่ภายในที่เราไม่ไม่ได้จดนะครับ ส่วนการจดรูปบริษัทเนี่ย ก็อาจจะมีเจ้าของหลายคนนะครับเช่นสี่คนขึ้นไป ซึ่งเมื่อเราเปิดบริษัทเรียบร้อย บริษัทเริ่มก้าวเข้าสู่ วงการธุรกิจ ถัดมาคือเมื่อบริษัทเริ่มขยับขยายมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบริษัทเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย บริษัทส่วนใหญ่ก็อยากที่จะเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเมื่อเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เขาจะเรียกว่าการกระจายหุ้นออกมาได้ คือจะมีบุคคลภายนอกนะครับที่ร่วมเข้ามาลงทุนกับเราโดยการซื้อหน่วยหุ้นของเรา ก็หุ้นส่วนใหญ่นะครับหุ้นส่วนน้อยหุ้นส่วนกลางพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าหุ้นส่วนของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลาดหุ้น วิดีโอนี้เราจะมาสอน สิบสี่ ข้อต้องรู้ก่อนเข้าตลาดหุ้น บริษัทที่ประสงค์จะระดมทุนจากประชาชนและต้องการให้มีตลาดรองเพื่อซื้อขายหุ้นของบริษัท สามารถขออนุญาตนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า เอส อี ที ได้ หากบริษัทมีคุณสมบัติตามที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดซึ่งโดยทั่วไปได้แก่ หนึ่ง มีสถานะเป็นบริษัทมหาชนจำกัด สอง มีทุนชำระแล้วเฉพาะหุ้นสามัญ มหาชนนี่คือไม่ใช่เอกชนนะครับอย่าเข้าใจผิดมหาชนไม่ใช่เอกชน สอง มีทุนชำระและเฉพาะหุ้นสามัญหลังเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนไม่น้อยกว่าสามร้อยล้านบาท สาม มีฐานะการเงินและสภาพคล่องที่ดีคือมีส่วนของผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่าสามร้อยล้านบาท และก่อน ไอ พี โอ ต้องมีส่วนของผู้ถือหุ้นมากกว่าศูนย์ และแสดงได้ว่ามีฐานะการเงินมั่นคงและมีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอ สี่ มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งบริษัทที่ยื่นคำขอส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้เกณฑ์กำไรสุทธิกล่าวคือ มีกำไรสุทธิในระยะเวลา สอง ปีหรือ สาม ปี ล่าสุดก่อนยื่นคำขอรวมกันไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาท โดยในปีล่าสุด ก่อนยื่นคำขอมีกำไรสุทธิไม่น้อยกว่า สามสิบ ล้านบาท และมีกำไรสุทธิในงวดสะสมก่อนยื่นคำขอ ทั้งนี้บริษัทจะต้องมีผลการดำเนินงานไม่น้อยกว่า สาม ปี โดยอยู่ภายใต้การจัดการของกรรมการและผู้บริหารส่วนใหญ่กลุ่มเดียวกันมาอย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ก่อนยื่นคำขอ ห้า มีการกระจายถือหุ้นรายย่อย หลังเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนตามเกณฑ์ที่กำหนด หก ต้องได้รับอนุญาตให้เสนอขายหุ้นต่อประชาชน จากสำนักงานคณะกรรมการกสกลต เจ็ด มีกรรมการ ผู้บริหารและผู้มีอำนาจควบคุมที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนด แปด มีระบบการกำกับดูแลกิจการและการควบคุมภายในที่ดี โดยมีกรรมการอิสระและคณะกรรมการตรวจสอบ Audit Committee ซึ่งมีองค์ประกอบคุณสมบัติและขอบเขตการดำเนินงานตามที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนด เก้า ไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด สิบ มีงบการเงินที่มีลักษณะและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และผู้สอบบัญชีของผู้อื่นคำขอต้องได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการกลต สิบเอ็ด มีการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตามกฎหมายว่าด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ สิบสอง แต่งตั้งให้บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัด ที เอส ดี นายทะเบียนหลักทรัพย์ สิบสาม ผู้เข้าข่าย Strategic Shareholder จะถูกห้ามนำหุ้นของตนซึ่งมีจำนวนรวมกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วหลัง ไอ พี โอ ออกขายภายในกำหนดระยะเวลา หนึ่ง ปี นับแต่วันที่หุ้นเริ่มทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ อย่างไรก็ตามผู้เข้าข่ายสามารถทยอยขายหุ้นได้ในอัตราส่วนไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่ถูกห้ามขายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาเกิน หก เดือน สิบสี่ หุ้นสามัญของบริษัทผู้ยื่นคำขอจะต้องมีราคาพาร์ไม่น้อยกว่าหุ้นละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท และชำระเต็มมูลค่าแล้วทั้งหมด และต้องเป็นหุ้นชนิดระบุชื่อผู้ถือและไม่มีข้อจำกัดในการโอนหุ้น ยกเว้นข้อจำกัดที่เป็นไปตามกฎหมายและต้องระบุไว้ในข้อบังคับบริษัท ในการดำเนินการยื่นคำขอเพื่อนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ข้างต้นบริษัทผู้อื่น ผู้ยื่นคำขอ จะต้องมีการปรับโครงสร้างธุรกิจและการถือหุ้นให้เหมาะสม และต้องมีการแปรสภาพบริษัทเป็นบริษัทมหาชนจำกัด ดังนั้นนอกจากที่ปรึกษาการเงิน บริษัทจำเป็นต้องมีที่ปรึกษากฎหมายเพื่อให้คำปรึกษาและช่วยดำเนินการในเรื่องดังกล่าวตลอดจนในการออกความเห็นทางกฎหมาย ในเรื่องต่างๆเพื่อประกอบการพิจารณารับหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เช่นในเรื่องคุณสมบัติของหุ้นสามัญดังกล่าวข้างต้น ข้อดีของการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์คือ การที่บริษัทสามารถระดมทุนจากประชาชน และการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินได้ง่ายขึ้น และในขณะเดียวกันหุ้นที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ โดยบุคคลธรรมดา จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้จากกำไรที่เกิดขึ้นจากการซื้อขาย หุ้นที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์โดยบุคคลธรรมดา จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้จากกำไรที่เกิดจากการซื้อขาย Capital Gain บทความโดยอนุรักษ์นิยมเวชนะครับ วิดีโอนี้นะครับเรามาสอน อ่าหลักการสำคัญ สิบสี่ ข้อ ที่จะทำให้บริษัทเราเนี่ยเข้าไป อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ อัปเกรดจากบริษัทธรรมดาของเราเนี่ย ไปเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุนจากประชาชนเข้ามาซื้อ หุ้นของเรานะครับ แล้วก็เวลาเราซื้อขายเกิดกำไรเนี่ยโดยประชาชนเนี่ย เราไม่ต้องเสีย ภาษีนะครับ รายได้หรือที่เรียกว่า Capital Gain เวลายื่น ยื่นขอกู้สินเชื่อขอขออะไรจากธนาคารเนี่ยธนาคารจะอนุมัติมากกว่าบริษัททั่วไปนะครับ ถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือว่า เอส อี ที วิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ